โปรเจกต์ 5 กรมสอบสวนคดีพิเศษ
DSI สุดปลื้มรับ 3 รางวัลเลิศรัฐประจำปี พ.ศ. 2565 จากสำนักงานกพร วันจันทร์ที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2565 สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ได้จัดพิธีมอบรางวัลเลิศรัฐประจำปี พ.ศ. 2565 ให้กับหน่วยงานที่มีผลการดำเนินการที่เป็นเลิศ ทั้งในด้านการเพิ่มประสิทธิภาพการบริการภาครัฐ การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ และเปิดระบบราชการให้ภาคอื่นๆ มีส่วนร่วมด้วย โดยมีนายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานพิธีมอบรางวัลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ นำโดยนายไตรยฤทธิ์ เตมหิวงศ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พร้อมด้วยพันตำรวจตรียุทธนา แพดำ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และเครือข่ายภาคประชาชนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นผู้แทนกรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ารับรางวัล 3 รางวัล โดยผลงานของเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษ กองนโยบายและยุทธศาสตร์ ได้รับรางวัลบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมระดับดีเด่นจำนวน 2 ผลงาน ได้แก่ ประเภทเปิดใจใกล้ชิดประชาชน ผลงานการมีส่วนร่วมของเครือข่ายภาคประชาชนในการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษ และประเภทเลื่องลือขยายผล
สรุป กรมการสืบสวนคดีพิเศษ เป็นหน่วยงานของรัฐ สังกัดกระทรวงยุติธรรม เพื่อป้องกันปราบปรามและควบคุมอาชญากรรมที่มีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อเศรษฐกิจ สังคม ความมั่นคง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หน้าที่ป้องกันปราบปรามและควบคุมอาชญากรรมที่มีผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อเศรษฐกิจ สังคม ความมั่นคง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มีอำนาจจับกุม หากความผิดดังกล่าวเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา จับได้ทั้งโดยการขอหมายจับ หรือกรณีความผิดซึ่งหน้า และมีอำนาจพกพาอาวุธได้
ข้อเสนอแนะ 1. ควรประชาสัมพันธ์และให้ข้อมูลข่าวสารกับผู้รับบริการ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และประชาชน ทั้งข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่หรือภารกิจ ช่องทางการติดต่อ การแจ้งความคืบหน้าในการดำเนินคดี และการแจ้งผลการดำเนินคดี ตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งสิ้นสุดคดี ทั้งนี้ต้องไม่ขัดแย้งต่อหลักกฎหมาย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน และเพื่อความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ 2. ควรพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อมาใช้ในการสืบสวนคดีพิเศษ และควรพัฒนากฎหมายโดยการนำกฎหมายที่มีอยู่แล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และพัฒนากฎหมายที่เกี่ยวข้องให้มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันโดยเร็ว